บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเมื่อผู้คนจำนวนมากทั้งแฟนบอลเพื่อนร่วมทีมบุคคลในวงการฟุตบอลและครอบครัวเดินทางร่วมพิธีศพของดิโอโกโชตาดาวยิงลิเวอร์พูลวัย ยี่สิบแปด ปีและอังเดรซิลวาน้องชายของเขาในวัย ยี่สิบห้า ปีที่บ้านเกิดในเมืองกงโดมาประเทศโปรตุเกสพิธีศพจัดขึ้นที่โบสถ์เซาคอสเมใกล้เมืองปอร์โตเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาตามเวลาในท้องถิ่นซึ่งคือประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยทางนี้ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้ร่วมแสดงความอาลัยและก็มีผู้คนเข้าร่วมงานกว่าร้อยคนหนึ่งบุคคลสำคัญที่เข้าร่วมในครั้งนี้คือประธานาธิบดีของโปรตุเกสมาเซลูเลเบลูเดโซซาที่มาร่วมแสดงความเคารพด้วยตัวเองส่วนลุยฟิลิเป้อาราอูโคนายกเทศมนตรีของเมืองได้สั่งลดธงของเทศบาลลงครึ่งเสาในอาคารสาธารณะทุกแห่งโดยบอกว่าเราขอร่วมแสดงความอาลัยกับครอบครัวและทุกคนที่รู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการสูญเสียที่ไม่อาจจะแก้ไขได้ขอรำลึกถึงดิโอโกโชตาและอันเดรซิลวาในฐานะพลเมืองที่ทั้งสองนั้นได้สร้างความประทับใจให้กับเมืองนี้ที่จะยังคงอยู่ในความทรงจำร่วมกันตลอดไป ขณะที่ภาพสะเทือนใจที่สุดนั่นคือรูเต้คาโดโซภรรยาของโชตาที่เพิ่งจะแต่งงานกันไปไม่ถึงสองสัปดาห์ก่อนต้องเดินเข้าสู่โบสถ์ท่ามกลางน้ำตาของครอบครัวและผู้เข้าร่วมพิธีขณะที่บรรดาผู้บริหารและนักเตะของลิเวอร์พูลนั้นก็เดินทางมาร่วมพิธีด้วยเช่นกันนำโดยกุนซืออาร์เนอร์สล็อต เฟจิล ฟรานไดเคอร์สติสโจน แอนดรูโรเบอร์สัน วาตารุเอนโด จอร์แดน เฮเดสัน และดาวินนูนเยสรวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมอย่างชูอัล มุนติโญ ดิโอโก ดาโล ริคาโด โอตา และจอส เมนเดส เอเย่นคนสนิทของโชตาส่วนการแข่งขันฟุตบอลรายการต่างๆที่จะมีการแข่งขันในช่วงนี้ก็มีการยืนไว้อาลัยให้กับโชต้าและซิวาทั้งในการแข่งขันแชมป์สโมสรโลก สองพันยี่สิบห้า ที่สหรัฐและฟุตบอลหญิงยูโร สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้านวง โอเอซิส ที่แสดงคอนเสิร์ตในเรลโดมิเลียมและโนเอล อาลาเกอร์ก็เป็นนักร้องนำได้ร่วมแสดงความไว้อาลัยและระลึกถึงโชต้าด้วยการร้องเพลง Live Forever อีกด้วยส่วนพิธีฝังศพที่มีกำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคมที่โบสถ์ใหญ่ใกล้เคียงในเวลาประมาณ สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหรือ สิบหกนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย